มาถึงบัลลังก์ตัวเล็กนะครับ DAKE นะครับสำหรับสาย2ล้อนะครับ เป็นการเซาะร่องนะครับเพื่อรับน้ำหนักนะครับ โอเคนะครับมาถึงบัลลังก์ตัวเล็กนะครับ DAKE นะครับสำหรับพกพานะครับตัวนี้เป็นแบบพกพา นะครับพกพา นะครับสำหรับสาย2ล้อนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นขนาดในมือผมนี่เป็นขนาด 60x80 นะครับ เดี๋ยวผมจะมากางให้ดูนะครับวิธีกางของมันง่ายมากนะครับโอเคนี่นะครับ fitting อยู่ด้านข้างนะครับตัวชุดอุปกรณ์ล็อกนะครับ นี่นะครับเปิด สองฝั่งนะครับ โอเค นะครับเปิด นี่นะครับเปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดล็อก นะครับชุดล็อกกันพับนะครับ นี่ นะครับไขเข้าไปหมุนเข้าไปนะครับแล้วก็ นี่นะครับชุดขานะครับชุดขานะครับแต่ละขนาดแต่ละความยาวนะครับจะขายาวไม่เท่ากันนะครับเนื่องจากพื้นที่จำกัดของขานะครับ ชุดตัวนี้นะครับขาจะยาวแค่70 เซนนะครับ และขาก็เช่นเดิมนะครับเป็นการเซาะร่องนะครับเพื่อรับน้ำหนักนะครับ เซาะร่องนะครับไม่มีในแบรนด์อื่นนะครับตรงนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็ใช้ นี่ตัวนี้จะเป็นการล็อก ชั้นที่2นะครับ นะเป็นอยู่ด้านในนะครับ ไขปิดไว้ครับ โอเค อันนี้เช่นกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นล็อก safety นะครับตรงนี้จะมีสองฝั่งนะครับ safety โอเคนะครับอันนี้เราก็จะได้บัลลังก์นะครับมาหนึ่งอัน นี่นะครับ ผมถือได้ไม่ต้องกลัวมันพับเลย นะครับ เมื่อประกอบแล้วนะครับเมื่อประกอบแล้วก็จะเป็น นะครับแบบนี้นะครับอันนี้ประกอบไปอยู่นะครับวันนี้เหยียบเล่นกับลูกค้าแล้วนะครับ นะครับ อันนี้บัลลังก์เหนือบัลลังก์นะครับ เผื่อใครนะครับเอาไปใช้งานนะครับ ชุดจับร่มนะครับ ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับตัวโปรเลยนะครับ เป็นบูทอยู่ด้านในนะครับมี อุปกรณ์นะครับให้ใส่นะครับหน้าหลังทั้งหมด4ด้านนะครับ ชุดจับร่มนะครับก็อยู่2ด้านข้างๆนะครับ มีนะครับน็อตล็อก safety นะครับต่างๆนะครับกันมือไปโดนนะครับอันนี้กดไม่ได้นะครับต้องคลายน็อตก่อน นี่ นะครับ แล้วก็ลากล็อกเข้าไป โอเคนะครับ ของนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นตัวมินินะครับไซส์มินิเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ขนาดนะครับ จะมีไซส์60 80 นะครับ ที่เป็นไซส์นี้นะครับ ที่เป็นไซส์นี้นะครับ แล้วก็จะมี 70 80 นะครับ มีไซส์ อันนี้จะนะครับจะเป็น 70 80 ขนาดความยาวจะยาวขึ้นมานะครับ แล้วขนาดไซส์นะครับ80 คูณ 80 นะครับ ขนาดนะครับ80 คูณ 90 นะครับ มันจะยาวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ความกว้างก็ยังอยู่เช่นเดิม ขนาดสุดท้ายนะครับ ใหญ่สุดนะครับจะเป็นขนาด100 คูณ 80 นะครับ น้ำหนักตัวนี้ก็จะจบอยู่ประมาณที่10 กิโล10 กิโลนิดๆนะครับไม่เกิน 13 ไม่เกิน 11 โอเค นะครับเรื่อง review ครบจบที่ที บัลลังก์ DAKE ครับมินิ
Earth Day. Freedom in my life.